สวัสดีคะ
ครับ
อ่ะ โอ
สวัสดีคร้ับ
สวัสดีครับ
อ่า วันนี้พี่เมิร์กครับ
ครับ
วันนี้พี่เมิร์กจะมาทำอะไรครับ
กินมาม่า
โอ้กินมาม่านะเมนู เมนูโปรดเลยวันนี้เมนูอะไรครับ
ไก่
เห็นไข่ไง พี่เมอร์เขาเลยบอกไข่
<laughs> ไข่ อ่าเมนูอะไรครับแม่นุ่น
ทงคตสึราเม
โอ้วันนี้มานายมาแนวสไตล์ญี่ปุ่นนะครับวันนี้โอ้น่ากินมากเลย
ง ใช่ นี่ แล้ววันนี้เป็นแบบน้ำด้วยนะป๊าป๊าปกติเราจะกินแบบแห้งใช่ไหม
อืม
วันนี้จะกินแบบน้ำ
โอเคครับแม่ดูดูดู
เอ๊ะ แต่ว่าวันนี้เราไม่ได้กินธรรมดาใช่ไหมเรามีพิเศษอีก
อืม
วันนี้เราจะเพิ่มอะไรเข้าไป
เราจะมีต่อไปเนี้ยเราจะไม่กินแบบ มาม่าคือกินตามรสแล้วนะอืมเราจะมีพ็อปใส่ลงไปแล้วนะครับต่อไปนี้เราจะไม่มาแบบว่ากินแบบมาม่าเลยนะครับเราจะใส่พ็อปไปด้วยนะครับ
ต้มธรรมดาใช่ ใช่ อย่างวันนี้นะแม่จะต้มน้ำโดยการใส่ มิโซะซุปมิโซะลงไปด้วย
อืม นี่ครับนะมีใส่ซุปมิโซะด้วย
เห็นไหมตอบนะ
ก็จะเป็นมาม่าทงคัตสึในน้ำซุปมิโซะ
อ
เอือ
มน่ากินเข้าไปใหญ่นะครับอย่างนี้บอกเลยน่ากินมากๆครับผมพี่เมอร์ครับขอดูมาม่าหน่อยครับหน้าตา
ใช่
ได้เลยครับพี่
เป็นยังไง
อ่า
หนน
นี่ครับนี่นี่ครับ
ไอเออโอเค
นี่นะครับรสแบบนี้เลยนะครับวันนี้ที่พี่เมิร์กจะรับประทานนะครับ
ใช่ค่ะ
โอเคครับเดี๋ยวให้แม่นุ่นไปจัดการครับครับในส่วนของมาม่าก็ได้เลยนะครับนี่ดู โอ้ยน่ากินมากเลยนะครับเนี่ยทั้งไข่เลยทั้งไส้กรอกนะครับโอ้โหดูดิเอาพี่เมิร์กครับ
ไส้กรอก
พี่เมิร์กครับ
ครับ
พี่เมิร์กพร้อมยังครับ
ครับ
โอ้ยพี่เมิร์กอดใจไม่ไหวเลยนะ เอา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 
หอมไหมครับ
มีตัวยินผม
<laughs> ตัวหนึ่งบอกเอา โอ้ดูครับสาหร่าย
มีตาลาย
โอ้สาหร่าย
เออมีสาหร่าย
ต้องเป่าจนนะ
ครับ ต้องเป่าก่อนอ่ะ หอมไหมครับ
อืม
โอ้โห
อืม
อร่อยมากแน่นอน
อือหือ
โอ้โห นี่ครับดูดูครับ อือหือ
วันนี้เป็นแบบรสชาติ เด็กทานได้สบายๆเลยไม่เผ็ด
อือหือ อือหือ
อื ม
อือหือ ไม่เผ็ดแน่นอนนะครับเพราะว่าดูจากสีน้ำซุปแล้วเนี่ยโอ้โหดูน่าทานมาก
ใช่
โอ้โหดูพี่เมิร์กดิ
ไม่มีตอนจะจำจุบอะ
เหรอ
อืม
ตอนไหนตอน
ไหนแม่
ตอนไหน
อ๋อ พี่เมิร์กจะชิมน้ำซุปได้เล
อือหื อ
ย
เนี่ย
ครับ
ครับ
อ่ะแม่แม่ถือตะเกียบให้
ถนัดไหมลูกถนัดไหม อ่า ดูครับโอ้โหงั้นแต่น้ำซุปมา อือหื
อื อืม
อร่อยมากเลย
อ
โอ้อืหืออ่า
ม อุ้ยแม่เห็นแล้วแม่อยากกินมั่งอ่ะ
อ๋ออ๋อ
อ่าพี่เมิร์กอยู่เพิ่งไงแม่กินพี่เมิร์กกินต่อเร็วยั่วยั่วแม่เร็วยั่วแม่เลย
นี่ไงอะดูสิเนี่ยเห็นไหมมีคนเขาอยากกินด้วยหนึ่งคน
โอ้เอาเอาพี่เมิร์กเอา
กินไม่ได้กินไม่ได้
เคี้ยวปากเคี้ยวปากคำไม่ใหญ่เลยครับ
เฮ้ย
โอ้โหโอ้โห
อันนี้เราใส่เครื่องปรุงของมาม่าไปด้วยแล้วก็ใส่เครื่องปรุงของซุปมิโซะไปด้วยนะคะ
อืมดูครับโอ้โหอร่อยมากเลยอ่ะ
ก็เลยจะ ขอชิมน้ำซุปหน่อยได้ไหม
ได้เลย
อืม
โอ้โห
อื
แหม
ม
อร่อยมาก
อืมเขาก็จะหอมกลิ่น กลิ่นซุปมิโซะนะป๊าป๊า
อืม
อืมอ
โอ้โห
ืม
กินน้ำอ่ะ
โอ้โหสุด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  โอ้โหโอ้โห
โอ้อันนี้คือแบบ
เอาเอาครับเอ
สไตล์ญี่ปุ่นที่แท้จริงเลยอือหือ
เอาเอาสุดสุดสุด โอ้โหโอ้โห โอ้โห
อร่อยไหมครับ แซ่บ
โอ้โห
โอ้โหใจเย็นๆนะครับคุณนี้
พี่จีจุดทั่วไปอ่ะ
อือหือ
อืม
อือหือ อือหือโอ้โหพี่เมิร์กครับ
อืมนี่ว่าอยากชิมมั่งอ่ะ
ให้แม่นุ่นชิมบ้างนะ
อร่อยเดี๋ยวหนูกินแบบนี้
มา โอ้ สุดแรงๆสุดแรง อือหือต้องงี้นี่ครับ นี่ ต้องงี้ครับอ้าวครับแม่นุ่นครับ
อืม
แม่นุ่นจัดหน่อยครับเป็นไง
ตอนไหน ผมพี่แม็กกิน
แม่นุ่นขอไข่ต้มด้วย
อื
อืมอืม
ม โอ้โห
อืม
โอ้โห
อืม
เอาแล้วครับเป็นไงครับ อ๋อครับ โอ้โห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 
อืม
โอ้โหโอ้โห โอ้โห
อืม
เดี๋ยวตัวตามจุ๊บหน่อยนะ
ดูหน้าน้องเมย์เมื่อกี้
เฮ้น้องแม่บอกเฮ้
อยากกินเหรอลูกกินยังไม่โอ้โหโอ้โห
หนูกินข้าวไปแล้วนะลูก
ล้อปากอย่างดังเลยครับวันนี้ไม่ได้กินเหมือนพี่นะครับอ๋อพี่ซัดแหลกเลยครับอ้าวพี่เมอร์ครับต่อต่อพี่เมอร์ต่อครับโอ้สกิดพี่แล้วครับ
อืม
โอ้ โอ้โหโอ้โหโอ้โห โอ้โหโอ้โหโอ้โหยังไงครับอร่อยไหมครับ อือหือ
อืมถูกใจเขาเลยครับ
โอ้โห นี่เป็นรสชาติที่ไม่เผ็ดรสชาติแรกนะครับที่ดูแล้วพี่เมิร์กเนี่ย
มีตาได้ด้วย
โอ้จะชอบจะชอบเป็น
แม่กินตาได้ด้วยนะทุกคน
อื
อร่อยมากเลยเพื่อนๆ
ม อืมโอ้โห โอ้โหโอ้โห โอ้โหครับสุดยอด โอ้โห อร่อยไหมครับพี่เมิร์ก พระเจ้า โอ้โหอร่อยมากเลยนะ เอาละครับเอา
นี่เน้นเน้น
อือหืออือหืออือหือ โอ้โหโอ้โหโอ้โห อร่อยครับพี่พี่
นี่ เน้นเน้นเลยครับ
เน้นๆเลยครับ
โอ้โห
เอ๊ะเขาน่าจะหมดลมก่อนหรือเปล่า
อร่อยครับ
เขาดูดเส้น
อร่อยครับโอ้เอาครับเอาเอา
โอ้โอืมอุ้ยไข่แดงเน้นๆเลย
อื โอ้นี่ครับนี่ครับอืม
อืมนี่สาหร่าย
อืมอ่าไม่นุ่นครับไม่นุ่นมั่งไม่นุ่นมั่ง โอ้โห อื
อืม
อ โอ้โห
นะ มีสาหร่ายเนี่ย
อุ้ยมีสาหร่ายด้วย
โอ้โหเน้นๆเลยนะครับ
พี่เมอร์เขาชอบสาหร่ายนะครับ
อืมอืม
อืม
อื มเอาครับครับ หมดเป็นที่เรียบร้อยนะครับอ่าพี่เมิร์กกับแม่นุ่นนะครับช่วยกินนะครับอ่าโอ้โหเป็นไงครับอร่อยไหมครับพี่เมิร์ก
เยี่ยมมาก เยี่ย
โอเคครับเยี่ยมมากแม่นุ่นก็บอกอร่อยนะครับอ่ะ
ม
ใช่ค่ะ
สำหรับมาม่ารสนี้นะครับโอเคครับฝากเพื่อนๆนะครับกดไลค์กด subscribe ช่องนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้พี่เมิร์กและน้องเมร์กด้วยนะครับสำหรับวันนี้นะครับ ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ อะไรอะไร
ไม่ไหนมาทำท่ายิงใยมาทำท่ายิงใยก่อนเร็ว
ยิงใหญ่ยิงใหญ่ตรงนั้นเลย โอเคครับบ๊ายบายครับ